สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้พามาเพาะเมล็ดพันธุ์ผักสลัดนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเพาะผักสลัดก็จะมีกล่องพลาสติก ทิชชู่นะครับ แล้วก็น้ำแล้วก็แล้วก็ตะเกียบน้ำนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เทน้ำนะครับ ใส่แผ่นทิชชู่นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ในกล่องนะครับ ให้เปียกให้ทั่วนะครับ พยายาม เอียงๆนะครับ ให้น้ำไหลให้เปียกให้ทั่วแผ่นนะครับ ถ้าน้ำเยอะเกินไปนะครับเราก็เทออกก่อนนะครับ เทออกนะครับ ให้พอ มีน้ำชุ่มๆเล็กน้อยนะครับ ให้แผ่นทิชชู่นะครับ เมล็ดพันธุ์ผักสลัดที่เราใช้ในมื้อนี้ก็จะมี Mini Cos Red Cos Fury และ Butterhead นะครับ พันธุ์แรกที่เราใช้แถวแรกนะครับ ก็จะเป็นพันธุ์ Butterhead นะครับ เราก็จะเทใส่ภาชนะนะครับ อันไหนก็ได้นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ข้างนอกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตะเกียบครับ จิ้มจิ้มให้ชุ่มๆเปียกๆนะครับ จากทิชชู่นะครับ แล้วก็ไปจิ้มเมล็ดพันธุ์นะครับมานะครับ ครับ แล้วก็จิ้มลงทิชชู่นะครับเรียงๆห่างๆกันจักหน่อยนะครับเนาะเฮ็ดไว้เป็นแถวเป็นแถวครับ ครับ โดยให้ด้านหัวนะครับ ด้านต้นนะครับอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ด้านส่วนของรากอยู่ข้างล่างครับ ดูสังเกตง่ายๆนะครับ ด้านส่วนของรากจะแหลมๆนะครับ ก็หันลงข้างล่างนะครับ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ให้ด้านบนอยู่เหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็อยู่ อีกฝั่งหนึ่งนำกันนะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำไปนะครับ จนครบทุกเมล็ดนะครับ ที่ที่เราเตรียมไว้แต่ละพันธุ์นะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงเมล็ดพันธุ์เสร็จครบทุกเมล็ดที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็ปิดดำเนินการปิดฝากระปุกไว้นะครับ โดยเขียนกระดาษติดข้างบนฝาไว้ว่าพันหนึ่งสองสามสี่นะครับ ที่เราเพาะในมื้อนี้นะครับ เพื่อให้เราได้จำได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำกระปุกนะครับ ไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ในชั้นนั้นปกตินะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งคืนนะครับ หลังจากครบหนึ่งคืนแล้วเราก็ออกมาพักไว้ข้างนอกอุณหภูมิห้องปกติอีก โดยใช้เวลาอีกหนึ่งคืนนะครับ หลังจากครบทุกๆอย่างแล้วนะครับเราก็นำเมล็ดพันธุ์นะครับของเรานะครับที่พร้อมแล้วนะครับ ไปลงฟองน้ำนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เพื่อเป็นเพาะเป็นกล้าพันธุ์ต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ ขอบคุณครับ